ถ้าเกิดว่าคนข้างๆเราเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่ก่อความเดือดร้อนโดยไม่รู้ตัวเนาะ เราต้องทำอย่างไรหมอคิดว่าเราต้องตั้งคำถามที่ดีสำหรับเขาก่อน ถ้าเราคิดว่าการรู้ตัวของเขามันสำคัญ ถ้าการรู้ตัวของเขามันไม่ได้สำคัญอะไร นอกจากเขามีความสุขความทุกข์มากขึ้น อันนี้ก็ปล่อยเขา เพราะสิ่งที่ดีที่สุดคือการที่เขาต้องรู้ตัวเอง แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยู่ในบทบาทที่สามารถทำได้ แล้วก็ถ้าเราบอกเขาได้เขารู้ตัว มันมีหลายอย่างดีขึ้น ให้ใช้การสะท้อนค่ะอย่างเช่นเราอาจจะสะท้อนความรู้สึกของเราในความไม่สบายใจ เวลาที่เขามีพฤติกรรมแบบนี้ แต่เราต้องเน้นไปที่พฤติกรรมนะ ไม่ใช่เน้นว่าแบบแกทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะนะ แกทำไมทำตัวอย่างนี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ อันเนี้ยก็คือมันไปพอยที่คุณค่าของเขา ซึ่งไม่มีใครอยากฟังหรอก แต่ว่าเราอยากสามารถที่จะสะท้อนความรู้สึกเราถึงความไม่สบายใจ เวลาที่เห็นพฤติกรรมอะไรบางอย่าง แล้วเราอาจจะลองตั้ง mindset ว่าเราอยากทำความเข้าใจเขาค่ะว่า เพราะอะไรเขาถึงทำเนี้ยเราก็ลองฟังเขาดู เราอาจจะเข้าใจเขามากขึ้น หรือบางทีเราไม่เข้าใจเขานะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้เขาอาจจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น การที่เขาเข้าใจตัวเองมากขึ้นน่ะ แม้ว่าเราไม่เข้าใจ นั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุด